สวัสดีจ้า ชาว FC ตอนนี้จะเป็นการปลูกอ้อยเด้อ นี่เขาทำแบบนี้ ฉันจะพาไปดู เขาต้องฟันเป็นท่อนเป็นท่อนนะ อันนี้ใช้วิธีปลูกเอง ถ้าใช้รถก็ไม่ต้องใช้คนนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ พอเราฟันฟันฟันเสร็จ เขาก็จะกลบเนาะ แล้วเราก็ค่อยหยดน้ำ งั้นก็ฝากติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าที่กดกระดิ่งให้